ไปเคี้ยวหมูแหม นิ่ม
6 นาที วันนี้มีแข่งกินกระเพราถาดครับ
พี่เก่ง
เดี๋ยวดีดเลย จะตายแล้วเนี่ย
ผู้จัดการโตโยต้ามันจา
EP 12 รีวิวมัญจาคีรีพาชิมตอนรีวิวร้านบ้านนอกคาเฟ่ศึกพิชิตกระเพราถาดยักษ์
เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาบุกที่ร้านบ้านนอกคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะฮัลโหลเจ้าของร้าน ฮัลโหล
มันตึกตึกตักตักช่างมาตามใจคักแท้นอนางเอ๋
วันนี้โจ๊กจะยุ่ไซ จองไว้ทิปพีเด้อ โอเคโอเคโอเค
เคยเป็นคนใช้ไม้มาและถูกใจเสยเมื่อได้พบเจ้า
เป็นซุ้มนะคะเขาเรียกว่าสไตล์วินเทจเหรอคะ ใช่ไหมคะสไตล์วินเทจเดี๋ยวเราไปชมกันว่า เป็นของอันผู้ใดบ่เคยเห็นวิทยุสมัยตะกี้นะคะ รุ่นคลาสสิกนะคะ หรือฉลากเนาะแต่สมัยในเด็กน้อยๆเนาะเล่นฉลากเนาะ หลายแหะนะคะ นี่น้องเฟิร์นโทรทัศน์แล้วสมัยตะกี้เนาะ มาสิกดหนึ่งสองเป็นช่องเนาะ
14 นิ้ว 14 นิ้วค่ะ
เพราะไม่สมัครทักทั้งใจบักคักลุ้น
อันนี้นะคะ
ฝากเพลงนี้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะผู้จัดการ มันขาดนอนเจาะบ่คะ
รับอายเข้าไป
เขาเรียกภูฉลุ
อ๋อครูฉลุนอนเจาะ
ในใจเป็นไปได้ไหมเป็น
นอนเจาะ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อายได้บอก สิดูแลบ่ให้ลม
ภูฉลุ
นี่ไหม
แล้วก็ใช่
ขาดกันเพียงแค่นางสั่ง
มัน
พวกดู
มาอายสิหามัน
ที่ที่ไหนเนาะ
อันนี้จะเป็นถนน โคโพชัยมันจา
ค่ะ
อยู่ระหว่างบ้านขวาวกับบ้านคุ้มดินค่ะ
ค่ะนั่งหลายหม่องเนาะค่ะเนาะมีหม่องนั่งหลายหม่อง
ความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วเปิดแอร์
ส่งไป
เจ็ดแปดเก้า10
ให้ญี่ปุ่น
ถึงหากเพลงนี้
ก็เต้นนะคะ 10
มีห้อง
ดังขอให้
ก็ซุ่ม
แอร์ด้วย
เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อละว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกและสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มันมีได้อยู่
แล้วเขาก็สิหูว่ามันจากเขามีแบบ เอา
หูแน่
สวัสดีค่ะ แม่ครัวนะคะปาดเถอะน้องอังนะคะ น้องอังก็จะเป็นลูกค้าของโตโยต้าของเฮานี่แหละ
โตโยต้าค่ะ
นะคะ แล้วก็โจ๊กอะมูกุยนี่แหละค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
นะคะ เป็น
อ๋อวันนี้มีแข่งกินกระเพราถาดครับ ช่วงประมาณบ่ายโมงครับผม
นะคะ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวคุย เดี๋ยวจะแข่งกับนะคะ ว่าผู้ใดสิชนะกัน โอเค เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเขาขอเบิ่งเมนูเด็ดทั้งร้านนะคะ
ได้เลยได้เลยครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ครับ
หมดทั้งใจที่มียกให้คนนี้ที่พร้อมจะเคียงข้างไม่เป็นราชการหรอกเพราะพี่ไม่มีวันหยุดอยู่ที่เธอคนนี้ไม่เข้าใจจะพูดอีกที ฝากเพลงนี้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต ดรับอ้ายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอ้ายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอ้ายสิหามันให้พอ ให้พอใจเจ้า ฝากคำหักให้ลอยลองล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจตรงนี้มันมีที่อยู่ผู้แน่ เด้อน้อง นางเอ๋ย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนอกคาเฟ่
ใช่ค่ะ
วันนี้เขามีการ challenge
กินกะเพราถาดยั
โอ้ยเพื่อนบอก
กษ์
กะเพราถาดยักษ์2 กิโล เพราะว่าเพื่อนท้าเราใน
ใช่ค่ะ
หน้าเพจ
ใช่
ว่าสาขามัญจาคีรีนี่มีตัวที่เด็ดไหม แข่งเลย
แล้วก็เรา อ๋อมีแต่คนอ่อนๆ
เดี๋ยว ไปเคี้ยวหมูไหม
เป็นไง
นิ่ม
อุ้ย
เอ้ย
อย่าง
เดี๋ยวแข่งสองคนเลยนะครับมีปุ้ยด้วยนะครับแล้วก็มีผมด้วย
แล้วก็มีน้องๆด้วยอีก2
ใช่มีคน
คน
มีมาแล้ว
มีคนแข่งทั้งหมด4 คนค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีกิจกรรม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันระหว่างผู้จัดการกับลูกน้องใครจะชนะ
แต่ว่า
บาย
เคี้ยวหมูอ่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะกินข้าวเที่ยงมาหรือยัง ยังไม่กินข้าวเช้ายังไม่กินตั้งแต่เมื่อวานค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมนิดนึง ป๊าดกินดูได้กี่พี่น้อง โอเคแล้วเจอกันไปเสิร์ฟก่อนว่าเพิ่นเป็นยังไงเขาสิฮู้ว่าเพิ่นอ่อนหรือเพิ่นแข็งสวัสดีค่ะ เป็นไดกินข้าวมาบ่ ยัง ยังเลยเหรออุ้ยอ่อนๆเห็นไหมเด้อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวดูท่าก่อนดูท่าก่อน ลีลาเยอะพวกเนี้ย
ไป
ไปก่อนนะก็
รอฟังสัญญาณนะครับด้วยครับ6 นาที
แซ่บ
ห้ามพูดใส่กันนะ ห้ามพูดใส่กัน อันยอดกับพ่อเมียคือหางเงาเนี่ย
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ได้ละเก็บสวยกันต่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้หมดแล้วนะวาน
ใกล้จะอิ่ม
อย่าให้เสียชื่อนักกีฬา ไม่สุดอ่ะ โอ้เป็นหน้าวะ
เฮ้ยแต่กะเพราเขาอร่อยนะ
อ่า
หมดเลย ต่อเวลาอีก2 นาทีครับผม
เร็วผู้จัดการสู้สู้พี่เก่งสู้สู้พี่เก่ง
เดี๋ยวดีดเลยจะตายแล้วเนี่ย
ผู้จัดการโตโยต้ามันจ๋าเด้อค่ะเป็นไงคะเป็นยังไงก็ว่าอันเอียงก็นะอัน
วันหลังเปลี่ยนเป็นไก่นะ
อันนี้น้องทรายหมดแล้วนะคะน้องทรายหมดแล้วใครอะค่ะหมด
แต่ก็หมดเหมือนกันนะครับหมดเหมือนกันน้องชายก็หมดเหมือนกัน
ใครอะค่ะหมดน้องทรายไข่หมดน้องทรายถูก
2 1หมดเวลาครับผม
โอ้มันไปบ่ได้ไหมมัน
น้องเนท
ค่ะโอเคค่ะต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะจากทางร้านบ้านนอกคาเฟ่นะคะแล้วก็ทีมงานขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผ มครับขอบคุณครับผมชื่อโจ๊กนะครับเป็นเจ้าของร้านบ้านนอกคาเฟ่นะครับเพจบ้านนอกคาเฟ่ตามชื่อเลยครับผม เป็นร้านอาหารซึ่งกลับมาเปิดใหม่เป็นรอบที่2นะครับหลังจากพักไปรอบหนึ่งช่วงโควิด นะครับตอนนี้ก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติเหมือนเดิมครับ พิกัดของร้านนะครับจะอยู่ ระหว่างบ้านขวาวกับบ้านขุมดินนะครับ สังเกต รั้วสีเขียวๆ ถ้าช่วงนี้กำลังทำถนนใหม่พอดีนะครับผม ก็จะโล่งๆหน่อยแล้วก็เขียนก้นรั้วเขียวๆก็ใช่เลยครับผม ห่างจากตัวมัญจา2 กิโลครับผม สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถสั่งได้นะครับสั่งได้ทางออนไลน์ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ เป็นแชทในช่องแชทผมแล้วก็แชทของเพจร้าน นะครับเป็นเบอร์ 0630093100 นะเบอร์ผมเองเลยครับผม